ท่านผู้ชมวันนี้ได้อันนี้นะคะไอศครีม
รอเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเดี๋ยวยังไม่ได้กดเธอกด
กดแล้วกดแล้ว
อ๋อเธอกดแล้วเหรอ
นี่นะคะท่านผู้ชมอุ้ยแดดแดดแดด
ไม่เลิศเลย
อันนี้มีดอกไม้ด้วยนะคะอันนี้ก็ดอกไวโอเลต ไอศครีมเราของเราเป็นอะไรโยเกิร์ตกับอะไรนะ
โยเกิร์ตกับสตรอเบอรี่ค่ะ
โยเกิร์ตกับสตรอเบอรี่นะคะไปเก็บผักมา
เราได้ผักไปกินกันแล้วก็มานั่งกินไอศกรีม
มานั่งกินไอศครีมนะคะ
เพิ่มความหนาว <laughs> คุณน้องก็บอกแก้หนาวแต่คุณพี่ว่าแก้เพิ่มความหนาวค่ะ
แก้หนาวนะคะ เอาละพี่น้องหลังจากที่เรา กินไอติมกันมากับนางงามพี่น้องจากค่อยก็เลยแวะออกมาข้างนอกให้เขานั่งดื่มไปเขาก็จะมาคุยกันเรื่องที่แบบว่า มีเพื่อนคนหนึ่งมาคุยกับค่อยว่าเวลาค่อยคุยกับใครเนี่ยทำไมคนเขาถึงเข้าใจกัน นะบอกว่าเหมือนกับว่าค่อยเข้าใจเขามากอะไรเงี้ยเนาะ ก็มันมีเทคนิคนะไปอ่านหนังสือเจอมาว่าการที่จะคุยกับใครแล้วจะทำให้ คนเขาแบบว่า เปิดใจที่จะฟังเราเนี่ยเนาะพี่น้อง เขาฟังเราแบบว่าให้เรารู้สึกว่าเขาสนิทกันให้เขาคุยกับเราได้ถึงเรื่องส่วนตัวไม่ว่าจะเป็นแค่1 นาทีหรือว่า1 ชั่วโมงหรือ1 วันอะไรเงี้ยเนาะ ก็เขาก็มีแบบว่าที่ให้บอกเล็กๆก็คือมีจุดที่สังเกตว่าให้ลองทำทริคนี้ดูก็คือแบบว่า เวลาคุยกับใครเนี่ยทุกๆคนจะต้องมีความลับเล็กๆน้อยๆอยู่ในใจที่เป็นความคิดเห็นที่แบบว่าอะไรนะ ที่แบบว่าอยากจะ ไม่กล้าเล่ากับใครอ่ะไม่ว่าเป็นเรื่องแบบว่า เรื่องบนเรื่องอะไรที่แบบว่า dirty naughty แบบว่าเรื่องแบบว่าที่แบบว่า naughty หน่อยๆแบบว่านะชอบแบบว่าเรื่อง ทะแม่งทะแม่งเนี่ยที่เขาไม่อาจจะพูดได้เนี่ยลองเอาไปพูดกับเขาดูคือแบบว่าเราต้องศึกษากับเขาก่อนไม่ใช่ว่าเอาไปคุยเราต้องดูพฤติกรรมของเขาก่อนว่าเราคุยกับเขาได้ไหมอย่างเช่นเรื่องที่แบบว่า อาจจะเป็นเรื่องหยอกล้อกันเรื่อง บนเตียงอะไรเงี้ยที่เขาไม่สามารถที่จะพูดได้แต่เป็นผู้หญิงเนาะ ลองสังเกตดูคนคนนั้นว่าเราจะคุยได้แค่ไหนก็คืออย่างเช่นยกตัวอย่างก็คือ เราอยากจะคุยกับคนคนหนึ่งเนี่ยเราไปคุยกันเนาะพี่น้องเราไปคุยกันเสร็จแล้วเขาก็แบบว่า เราอยากจะคุยกับเขาแบบเปิดอกแต่ยังไงเขาก็ไม่เปิดสักทีลองใช้เทคนิคดูก็คือแบบว่าลองพูดแบบว่า ฉันมาอยู่เมืองนอกนี่นะ รู้ไหมฉันลำบากมากเลยเวลาเข้าห้องน้ำเนี่ย ที่ฉีดก้นก็ไม่มีอะไรเงี้ยและห้องน้ำที่นี่นะ มันเป็นอะไรที่แบบว่า ฉันมีความรู้สึกเหมือนกับว่าฉันนั่งอยู่ในน้ำแข็งอะไรเงี้ยฉันต้องนั่งยังไงรู้ไหมอะไรเงี้ย เขาต้องนั่งฉันต้องนั่งยังไงฉันต้องนั่งยังไงรู้ไหมฉันต้องนั่งแบบว่านั่งยองๆเหมือนที่บ้านเรา นะทุกคน พอ ที่จริงน่ะ ไม่ว่าจะเป็นไปตามที่สถานที่ Public หรือว่าเป็นสถานที่ สถานที่เปิดหรือตามห้างตามอะไรเงี้ย คุณจะนั่งยองๆเสมอคุณจะพูดกับเขาแบบเนี้ย คนที่เขามาจากเมืองไทยด้วยกันเนาะเขาก็จะรู้สึกว่าเออว่ะ มันคิดเหมือนกันกับกูเลยว่ะอะไรเงี้ยนะทุกคนนะคือความคิดว่าบางทีความจริงแล้วเราอยากจะคุยกับเขาหรือว่าความจริงที่เรานั่งยองๆเนี่ยเพราะว่า อากาศมันเย็นเราก็เลยไม่อยากจะเอาก้นของเราไปนั่งกับชักโครกอะไรเงี้ยเนาะทุกคน แล้วเสร็จทีนี้ก็เราก็เลยแบบว่าหาโอกาสว่าพูดให้มันแปลกๆก็คือเหมือนกับว่าบ้านฉันน่ะเหมือนกับว่านั่งอยู่ใน นั่งเข้าห้องน้ำเหมือนกับนั่งอยู่ใน阿拉สก้าก็คือมีแต่น้ำแข็งอะไรเงี้ยนะก็เลยแบบว่า ต้องนั่งยองๆที่จริงอาจจะเป็นเหตุผลเพราะว่ามันเย็นแล้วก็อาจ เหตุผลที่ว่า มันเย็นแล้วก็ไม่อยากจะนั่งเอาก้นไปทับ กับชักโครกที่มันเย็นมากที่เมืองนอกมันจะเย็นมากตอนหน้าหนาวเนาะคนพอเขาได้ยินแบบนี้เขาจะรู้สึกเหมือนกับว่าเรามีความคุ้นเคยกับเขานะอันนี้มาเล่าให้ฟัง <laughs> พี่น้องมันเป็นทริคหนึ่งก็เหมือนกับว่าเราคุ้นเคยกับเขาเราจะได้ยินเสมอๆว่าเออคิดเหมือนกันเลยว่าเออแบบว่าเป็นคนเหมือนกันนะเขาจะเอาความแบบสนิทสนมมาเนี่ยคือแบบว่าความคิดที่จุดเดียวคล้ายๆกันจุดเดียวเอามา เข้ากันเนี่ยมันจะทำให้เราแบบว่า เข้ากัน เขาแบบว่าอาจจะ รู้สึก สนิทกับเราเร็วขึ้นนะทุกคนนะมาเล่าให้ฟังเด้อ <laughs> ค่อยก็มีทริคนี้แหละอันนี้วันนี้มาเล่าแค่นี้อาจจะเป็นหลายเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ฉีดก้นหรือว่าที่อะไรที่บ้านเรามันมีแต่ที่นี่มันไม่มีที่เมืองนอกมันไม่มีอะไรเงี้ยวันนี้อากาศดีมากเลยนะ เนาะเอามาเล่าให้ฟังซึ่งถ้าเขามีอะไรที่เป็นแบบ อะไรคล้ายๆกันอ่ะมันจะทำให้เราเชื่อมต่อหรือว่าคอนเนคกันได้เร็วมากยิ่งขึ้นนะทุกคนนะคลิปนี้ก็เดี๋ยวไปหาคุณพี่ก่อนคุณพี่นั่งรออยู่ เดี๋ยวไปกันก่อนดูดอกไม้ดอกเดซี่สวยมากเลยไปกันจ้ะพี่น้องมาเล่าให้ฟังนิดนึงเนาะไป